อันนี้เรากำลังทำน้ำมันเหลืองนะครับ แต่ไม่ใช่ของแม่คุณแม่สมทวินนะครับ อันนี้ของมะมีมี่ มะมีมี่ ตัวนี้เราก็จะเป็น หัวไพลสดนะครับ สองกิโล พร้อมกับขมิ้นชันครึ่งกิโล แล้วก็ใช้น้ำมันปาล์มนะครับ ที่สำคัญคือเราใช้พลังงานแดดนะฮะ แล้วก็เตาขดลวด เตาขดลวดแดงแจ๋เลยนะครับ ก็เปลี่ยนพลังงานจากแสงแดดมาเป็นโซลาร์เซลล์ พลังงานจากโซลาร์เซลล์นะครับ ตรงนะครับ ดี ซี หก แผ่น อนุกรม หก สตริง เป็น ดี ซี สองร้อยยี่สิบ โวลต์ มาจ่ายให้กับขดลวดความร้อน ก็เปลี่ยนเป็นพลังงานความร้อน นะครับ ถ่ายให้มาทอดกับหัวไพลนะครับ เพื่อจะเปลี่ยนนะครับ เป็นยารักษาโรคนะครับ อันนี้เกี่ยวกับกล้ามเนื้อเส้นเอ็นปวดเมื่อย เรามีหัวไพลสด ไม่อั้นนะครับ เราปลูกเอง ปลอดสาร เพราะฉะนั้น การเปลี่ยนพลังงานนะครับ ให้ได้คุ้มค่า แทนที่จะไปขายไฟนะครับ เราก็มาเป็นขายน้ำมันเหลืองแทน อันนี้จะให้ดูหัวไพลนะครับ ที่เราหั่นมาแล้ว สองกิโล อันนี้เป็นขมิ้นชันนะครับ ขมิ้นชันใช้นิดเดียวนะครับ ขมิ้นชันใช้แค่ครึ่งกิโล แล้วก็อันนี้หัวไพลสองกิโล ก็จะทยอยทอดนะครับ แล้วก็ค่อยมาใส่ กานพลูทีหลัง พร้อมกับเติม ยาอีกตัวหนึ่งนะครับ อีกตัวหนึ่งก็จะเป็นการบูรนะครับ หลังจากที่ให้น้ำมันมันเย็นแล้วนะครับ หรืออุ่นๆ แล้วก็ใส่ใส่โถปิด นะครับ เพื่อไม่ให้กลิ่นการบูรออก อันนี้เราก็ หนึ่งกระทะไปแล้วนะครับ ก็จะลงทอดอีกหนึ่งกระทะ
ถ้าเจอมา